สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องกับแม่ค้าคนเก่าคนเดิม หรือแม่ค้าราตรีนั่นเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตพี่น้องสิมาพาพี่น้องมา เบิ่งการจัดร้าน ของร้านค้าต่อมงคลทรัพย์ ซึ่งเป็นร้านของแม่ค้าราตรีเองค่ะ มาพี่น้องมารับชมกัน ว่าการจัดของ ภายในร้านของแม่ค้าราตรีนี่ เราสิจัดแบบใด ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อาจสิบ่ จัดบ่สวยงาม อ่า คือร้านเพิ่นร้านอื่นก็ได้เด้อจ้ะเด้ออย่าเอามาเปรียบเทียบเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จัดตามสไตล์ของ เจ้าของเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ให้ได้เบิ่งได้ชมกันจ้า อันนี้เป็นแผนกแป้งจ้ะพี่น้อง ก็สิ หลากหลายยี่ห้อ คละเข้ากันไปเนาะจ้ะเนาะ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งโซนนี้ อันนี้เป็นแผนก เครื่องสำอาง ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ส่วนมากอยู่ ร้านนี่สิลงเป็น เน้นเป็นทางพวกครีมแบบเป็นซองนะจ๊ะ เน้นแบบซองหลายกว่าจ้ะ พวกแป้ง พวกครีม ถึงบรรยากาศมันสิเงียบเนาะจ้ะพี่น้อง ขายของบ่ดีช่วงนี้ แต่ว่าเราก็ สู้ต่อค่ะพี่น้อง บ่ได้ท้อนะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ท้อ แล้วก็บ่ได้สิ้นหวังจ้ะ เพราะว่า เพราะว่ามันได้เดินทางสายนี้ล่ะพี่น้อง คันเราบ่ค้าขายบ่เฮ็ดแนวนี้ ก็บ่รู้ว่าสิไปทำมาหากินแนวใด มัน แต่ละคนอาชีพบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซักผ้าจ้ะพี่น้อง เป็นพวกซักผ้าของเบบี้ ทางนี้ก็เป็นพวกกาแฟ ว่างๆก็จัดนะจ๊ะพี่น้อง ค่อยเติมค่อยจัดไปทีละนิดละหน่อยละจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งภาพโดยรวมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ยังบ่ได้ใส่ราคาจ้ะ เพียงแต่ติดป้ายไว้ซื่อ การจัดของก็สิเป็นรูปแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็น เป็นสไตล์ไผสไตล์มันเนาะค่ะเนาะ แต่ละร้านเนี่ยเราอาจสิจัดบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ไอเดียไม่เหมือนกัน แตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ แต่ร้านของแม่ค้าราตรีนี่ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจัดแบบนี้นะจ้ะ สิพาพี่น้องมาชมแผนกพวกสบู่ยาสีฟันจ้ะ ก็สิจัดประมาณนี้ค่ะ พวกสบู่ยาสีฟันเครื่องใช้ในครัวเรือนนี่ก็สิ ระบายออกเป็นช่วงต้นเดือนละพี่น้อง เพราะว่าร้าน ตอมงคลทรัพย์นี่ กะ กะเฮ็ดธงฟ้าอยู่นะจ๊ะ เข้าร่วมโครงการธงฟ้าอยู่นะคะ อันนี้เป็นขายประจำวันสินค้าพวกนี้จ้ะ พวกขนมนมเนยพวกนี้นะจ๊ะพี่น้อง พวกนี้ก็สิเป็น ส่วนมากอะ ขาย ต้นเดือนพี่น้องพวกเครื่องครัวนี่ ก็เลยบ่ทันได้เติมช่วงนี้อาจสิว่างไว้ ใกล้ๆต้นเดือนเราจั่งสิได้เติมนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ได้เติมอะไรเลย ปล่อยว่างไว้ก่อนจ้ะ ฝั่งทางนี้เป็นตู้แช่เด้อพี่น้อง แช่พวกเครื่องดื่มจ้ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นภาพโดยรวมเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ ที่เขามารับชมคลิปของราตรี ชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียง ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกันในเด้อพี่น้อง ขอบคุณและกะ สวัสดีจ้า